สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Wee Thailand วันนี้ผมจะพาทุกคนไปขับรถเล่นในเมืองนะโดยเราจะไปถ่ายรูปกันที่เสาชิงช้านะก็เพื่อนผมหลายคนมากเลยอยู่ด้านหลังเห็นไหมดูจากด้านหลังจะมีมอเตอร์ไซค์เยอะแยะเลยนะผมมากันหลายคันมากโอ้โห ก็นานแล้วนะที่ผมไม่ได้ออกมาขี่รถแบบนี้นะทุกคน วันนี้คนที่ช้าที่สุดคือคนนี้ตูตาซ่า ช้าสุดเลย ช้าที่สุดผมว่าผมช้าแล้วนะมันช้ากว่าโอ้ยไฟเขียวแล้วไป ฝากช่องหน่อยไหมใครอ่ะคุณเป็นใครอ่ะ คุณชื่ออะไร ชื่อคิวจากไหน โอเครู้เรื่อง <laughs> ทำช่อง YouTube เหมือนกันนะครับเป็น แซด แปดร้อย เอ้ย แซด เก้าร้อย สาวส่งเพลงมาให้ฟังอ่ะทุกคนอ๋อไปเติมน้ำมันเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยฟัง กลัวเพื่อนรอนาน โอเค let's go
ไม่รู้ว่าไมค์เป็นอะไรไมค์มันได้ดังมันดังข้างเดียว
รอ
เออเดี๋ยวซื้อใหม่ ขาวไหม ขาวไหม
อะไรนะ
ขาวไหม
อะไรนะ
ขาวไหม
ไม่ได้ยิน
ขาวไหมขาวไหม
หนาวไหม ขาว ไหนวะ
อะไรนะ
ไหนวะ
ไอ้ ไอ้คิวขาวอะไรขาวเลยอะไรขาววะ
อะไรขาว อะไรขาวโอ้
ขับทีเอทีอะไรอ่ะ
ทำไม
คันสีส้มไปไหนแล้ว
ไม่มาด้วยกลับบ้าน
ก็เห็นเรียกมาข้างหน้าไง
นั่นนะจุดหมายของเราอยู่ตรงนั้นทุกคน แม็กโดนัลล์ตรงนั้นคือจุดหมายของเรา เคยมาไหม
ไม่เคย
ไม่เคย เป็นไงบ้างนาเดียคนนี้นาเดียคนนี้ดีนเป็นพี่น้องกันกล้องเห็นไหมไม่รู้น่าจะเห็น <laughs> อ๋อ เราจะไม่ผ่าไฟแดง แม่
ไม่รอเลย
เบรกแรงเชียว เอาละถึงแล้ว นัดกับพี่ เว็บไว้อยู่ไหนเอ่ย เฮ้ อ๋อโอเคถึงแล้วนะทุกคน อ่า จอดเยียงๆเงี้ยแหละไม่เป็นไรเดี๋ยวขอตัวไปทักทายเพื่อนก่อนนะขอโทษ
มาพรุ่งนี้ก็ได้
สวัสดีพี่โอ้ขอโทษ รีบแล้วหาพี่ยังยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
อะไรอ่ะ
สองเก้าเก้า
แยเดอร์เลส
เลดเลดอืม พรุ่งนี้ทำงานกี่โมง
แปดโมงครึ่ง
โอ้กูเจ็ดโมง กูไวกว่าอีก
เรื่องหล่อจังอะครับ
สวัสดีครับพี่โอ้รอนานไหม
นานอยู่
<laughs> รถติดมากสวัสดีครับ
แล้วมึงเกณฑ์พวกมาเลยอ่ะเนี่ย
ใช่อยากมาขี่รถด้วยผมไม่ได้ออกนานแล้วไง พอผมออกมาแม่งก็นั่นแหละเป็นขโยงเลย
เป็นขโยงเลย
เออ เอาละทุกคนตอนนี้เรากำลังมูฟไปที่เสาชิงช้านะเพื่อไปถ่ายรูป โอ้ยรู้สึกเหมือนผมจะลืมเอ่อล็อกสายรัดคางใช่ไหม ช่วยดูให้หน่อย ใช่แล้วล่ะโอ้ผมลืม เนี่ยห้อยตรงแต่งเลยเนี่ย ว้าว ไม่แน่ใจว่าตรงนั้นจะมีหลายกลุ่มหรือเปล่านะ แต่พวกผมมาเยอะผมไม่กลัวหรอกคิคิ <laughs> โอ้โหทุกคนดูดิ วัดพระแก้วโคตรสวยเปิดไฟสวยมาก นี่นะตรงนี้จะเป็น point เราจะมาถ่ายรูปกัน กรุ๊ปเราจอดตรงนู้นดีกว่า มีหลายแก๊งเลยอ่ะวันนี้
มีคนถ่าย ไหนอยู่ เจ้าแถวไหนวี
ตรงนี้ไง ก็จอดนี่จอดนี่ก็ได้
โอเค
แดงนั้นนานจริงๆผ่าก็ได้นะเนี่ยทุกคน
ขึ้นยังไงอะพี่
จอดนั่นอ่ะ ป่ะเขียวแล้ว ฮึช อ่ะ อึส โอเคทุกคนตอนนี้เราถึงกันที่เสาชิงช้าแล้วนะแล้วเดี๋ยวรูปมันจะออกมาเป็นยังไงเท่แค่ไหนผมจะแปะไว้ท้ายคลิปแล้วกันนะโอเค บ๊ายบาย